สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกนะคะของมื้อวันที่สิบห้านะคะเดือนมิถุนายนค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าไปพี่น้องวัฒนสุขุสุขนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ศรีสะเกษนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวค่ะพี่น้องคะแนวทางของปู่งวดที่ผ่านมานี่เขาวิ่งศูนย์นะคะพี่น้องเด้อเขาวิ่งศูนย์นะคะพี่น้องคะจับคู่ปูแล้วจับคู่ให้ศูนย์สี่กับศูนย์ห้านะคะจับคู่ปะเขาสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะพี่น้องคะมื้อนี้ก็ติดตามคือเก่าค่ะสำหรับแนวทางของปู่ศรีสะเกษนะคะได้มาแล้วพี่น้องคะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการค่ะค่ะวิ่งบนล่างกราบนมัสการนะคะปู่
บนล่าง สี่กับห้าอ่าเจริญพร
ค่ะเดี๋ยวนะคะวิ่งบนล่าง
อ่าวิ่งบนล่างสี่กับห้า
ค่ะ
อ่าเลขวินสามสี่ห้า
เลขวินสามสี่ห้า
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้าค่ะ
ระวังสอง
อ่าระวังสองค่ะ
ครับอ่าเน้นเน้น สี่แปดสี่เก้า
สี่แปดสี่เก้าค่ะ
อ่าตัวรองห้าแปดห้าเก้า
อ่าลอง ห้าแปดห้าเก้าค่ะ
อ่าทีนี้ชุดสามตัว
ค่ะ
แปดสี่ไอแปดสี่แปด
แปดสี่แปดค่ะ
แปดสี่เก้า
แปดสี่เก้าค่ะ
แปดห้าแปด
แปดห้าแปดค่ะ
แปดห้าเก้า
แปดห้าเก้าค่ะ
อ่าวงกลมไปที่แปดสี่แปด
แปดสี่แปดค่ะ
แปดสี่เก้า
แปดสี่เก้าค่ะ
หลักร้อย
ค่ะ
สองกับแปด
อ่าหลักร้อยนะคะ
อ่าหลักร้อยสองกับแปดเน้นที่แปด
สองกับแปดเน้นแปดค่ะ
ครับ
ค่ะ เบิดแล้วบอกคะบัดนี้
หมดแล้ว
อ๋อค่ะได้ค่ะปู่คะ
อ่าอ่า
ค่ะขอบคุณปู่หลายๆนะคะ
อ่าเจริญพ
กราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ
ร
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่ศรีสะเกษนะคะแนวทางตำลาวนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะอ่าวิ่งบนล่างนะคะวิ่งบนล่างสี่กับห้านะคะพี่น้องคะวิ่งบนล่างสี่กับห้าหลักร้อยค่ะมีสองกับแปดนะคะพี่น้องคะเน้นแปดค่ะเลขวิ่งมีสาม สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า สองค่ะพี่น้องคะจับคู่ค่ะมีสี่ แปด สี่ เก้า ห้า แปด ห้า เก้าอ่าแปด สี่ แปด แปด สี่ เก้า แปด ห้า แปด แปด ห้า เก้านะคะพี่น้องคะมื้อนี้ปูแล้วเน้นสี่ แปด สี่ เก้านะคะสามตัวแปด สี่ แปดกับแปด สี่ เก้านะคะพี่น้องคะ เอาบัดนี้นะคะสำหรับแนวทางของปูงวดที่ผ่านมาเขาวิ่ง เขาวิ่งศูนย์นะคะพี่น้องคะเลขวิ่งก็มีอยู่ดอกมีหนึ่งกับหกแต่ว่าปูเราไม่ได้จับคู่ให้งวดที่ผ่านมาปูเราจับคู่ศูนย์สี่กับศูนย์ห้า นะคะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมานี่เขาเขาวิ่งเนาะแต่ว่าจับคู่นี่บ่เข้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอางวดนี้นะคะให้พ่อพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะสำหรับแนวทางตำลาวนะคะแนวทางจากปู่ศรีสะเกษค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอ นะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางแรกนี้นะคะแนวทางจากปู่ศรีสะเกษค่ะพี่น้องคะอย่าลืมนะคะพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูล ในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ศรีสะเกษค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝาก กดติดตามนะคะพี่น้องคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาพ่อแม่พี่น้องมีคำถามใดมีความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปนี้ว่าจังใดนะคะพี่น้องอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อพ่อแม่พี่น้องอยากให้เบิ่งด้วยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดพ่อแม่พี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามานะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วเนาะมื้ออื่นก็ อ่าสองอย่างมานำกันนะคะทั้งรัฐบาลทั้งเพื่อนบ้านนะคะให้พ่อแม่พี่น้อง อาสุขุสุขคนมีโชคมีลาภไปนำกันสำหรับมื้ออื่นนะคะผู้ใดได้มาเห็นคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคเฮงๆรวยๆปังๆไปนำกันสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ อืม อ่าก็ยังมีอีกหลายแนวทางหลายอาจารย์นะคะมื้อนี้ที่แอดต้องติดตามให้พ่อพี่น้องนะคะเพราะว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องคะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะแล้วก็ตำลาวกับรัฐบาลก็มาพร้อมกันพร้อมนะคะพี่น้องคะ อ่าจังใดก็ให้ พ่อพี่น้อง สุผู้สุคนมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆปังๆไปนำกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ อากาศมื้อนี้ก็ค่ำแล้วเนาะพี่น้องมันก็ค่ำแล้วมันก็บ่ค่อยร้อนปานใดนะคะพี่น้องคะแต่ว่าก็ร้อนอยู่ช่วงยามเว็นนี่ก็ร้อนอยู่นะคะแต่ว่าเรื่องต้องระวังก็คือยุงลายเด้อค่ะพี่น้องเด้อยุงลายนี่มากับ อ่าหน้าฝนนะคะมากับหน้าฝนของแท้เลยนะคะพ่อพี่น้องคะยุงตัวน้อยๆล่ะพี่น้องกัดเวลาเขากัดเนี่ยเราบ่ค่อยมีความรู้สึกดอกแต่ว่าเวลาเขาติงนี่เขากัดเราอิ่มแล้วเขาก็บินหนีโอ้บ่แม่นเขาบินบ่ได้บินหนีเขาย่างหนีนะคะเพราะว่าเขาบินบ่ได้เนาะค่ะเนาะเขาท้องท้องเขาสิใหญ่เขากินเลือดเราหลายหั้นนะพ่อพี่น้องคะ เอาพ่อแม่พี่น้องอ่ามีความคิดเห็นว่าจั่งใดเนาะก็คอมเมนต์เข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์เข้ามานะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อัน เฮ็ดช่วงนี้เป็นจั่งใดเบิดแล้วไปเนาะพ่อแม่พี่น้องทางบ้านพ่อแม่พี่น้องนี่เฮ็ดไปเบิดไปเพิ่นว่าเฮ็ดถ้าออกรุ่นนี้ก็สิเป็นรุ่นสุดท้ายแม่นบ่พี่น้อง อืมแม่นบ่คะเพิ่นว่าออกถ้าออกรุ่นนี้แล้วถ้าเก็บรุ่นนี้เบิดแล้วก็คือหมดเลยก็คือเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องแม่นบ่เนาะแม่นอยู่เดะเนาะพี่น้องเนาะแนวแอดก็บ่ทันไปเคยหาจักเทื่อนะคะแอดไปหาเป็นปีแรกนะคะอ่าไปหาตั้งแต่ช่วงพฤษภาพู้นล่ะพี่น้องช่วงนี้ก็บ่ทันได้ไปหา อืมสงสัยสิหมดสิวายหมดแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะแอดก็บ่ได้ไปจักเทื่อ นะคะ อืม จั่งซี้แหละเด้อพี่น้องเด้อแอดก็สิเว้าให้ครบแปดนาทีคือเก่านะคะตามกฎกติกามารยาทของเพิ่นนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องค่ะถ้าบ่ครบแปดนาทีก็สิบ่ได้ค่าปากกาดินสอเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดจั่งใดจั่งใดก็ให้มันครบแปดนาทีโลดเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่าขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้เบิ่งแล้วรวยนะคะขอบบุญขอบคุณหลายๆนะคะพี่น้องค่ะ เพิ่นก็ไล่งัวไล่ควายเข้าคอกพอดีนะคะพี่น้องคะเอาก็สิมีประมาณนี้นะคะอ่าสำหรับแนวทางจากปู่ศรีสะเกษแนวทางตำลาวเด้อพี่น้องเด้อแอดก็สิได้ขอตัวลา พาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะพี่น้องคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ